ผมศึกษาบริเวณคาบสมุทรเนี่ยเราได้ยุคที่เป็น early stage คือยุคสุวรรณภูมิพอมาถึงยุคพุทธที่9 8 9 10นี่กลุ่มสหพันธรัฐมันเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมไม่ใช่โดดๆแล้วไชยาเนี่ยมันลิงก์มากับท่าชนะมันเป็นชุมชนที่ตั้งบนสันทรายใช่ไหมสันทรายที่ชายทะเลเนี่ยนี่สันทรายนี่มันหลายสายเนี่ยใช่ไหมท่าชนะมันรุ่นก่อนสันทรายที่ท่าชนะเนี่ย พอมาลงถึงจุตัวเข้า ต้นอ่าวอะนะ พื้นที่มันวกอะ ไอ้ปลาย สันทรายเนี่ย มันหักลงเข้าอ่าวอะนะแหลมสุยอะมันถึงแหลมโพอะ เข้าใจไหมเนี่ย ว่าชุมชนมันเกิดที่หลังสันทรายนั่นไงไอ้แหลมโพนี่มันมาชนกับตัวลากูน แล้วตามลงมาเนี่ยมันก็เป็นที่ไอ้ ลำน้ำเนี่ยหลายสายลงมาจากเขา เพราะฉะนั้นไอ้เริ่มต้นของไชยาเนี่ยเป็นเมืองที่เกิดขึ้นจากน้ำที่มาจากข้างบนนะ